วิตามิน B เนี่ยช่วยได้ครอบจักรวาลเลยเนาะแต่ถ้าคุณไม่ได้ขาดคุณกินไปก็ไม่ได้ผล
ถูก ก็ได้ทั้งเรื่องผิวเรื่องภูมิต่างๆแต่ว่าดันเป็นกัมมี่
อาหารเสริมหลายยี่ห้อเนี่ยมักจะใส่วิตามิน B3 มาถึงขนาดแบบ 20 มิลลิกรัม แล้วคิดดูว่าถ้าเรากิน 2 ยี่ห้อชนกัน
เสี่ยงในการเกิดโรคมะ
ไม่ใช่ B อะไรก็ได้ ไมเกรนต้อง B2 ถูกปะ
ยังไม่มีหลักฐานยืนยันนะว่าการเสริมวิตามินเนี่ยจะช่วยลดน้ำหนักหรือว่าช่วยลดไขมันได้
GURUCHECK Academy by GURUCHECK รวมคอร์สเรียนสกินแคร์อาหารเสริมอยากเพิ่มความรู้ add ไลน์เลย @gurucheckacademy สวัสดีค่ะ GURUCHECK Academy กลับมาอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เราจะพูดถึงวิตามิน B กัน ขอแจ้งข่าวนิดนึงค่ะว่าคอร์สเรียนของ GURUCHECK มาแล้วนะคะ เป็นคอร์สพื้นฐานความรู้อาหารเสริมสำหรับเจ้าของแบรนด์เปิดให้เรียนแล้วนะคะ เดี๋ยวหม่องใส่ลิงก์ไว้ในแคปชั่นให้นะ รับรองว่าเจ้าของแบรนด์ที่อยากจะผลิตอาหารเสริมแล้วไม่ได้มีพื้นฐานความรู้เลยว่าเอ๊ะจะต้องเขียนฉลากยังไงจะต้องดูเอกสาร COA สเปควัตถุดิบยังไงนะคะ รวมถึงพื้นฐานการผลิตอาหารเสริมที่ควรจะรู้เพื่อสามารถที่จะคุยกับโรงงานได้เข้าไปเรียนได้เลยค่ะ วันนี้อยู่กับเรา2คนเช่นเคยนะคะเภสัชกรอาดีน้องป่านแล้วก็กุริยาหม่องค่ะ วิตามิน B เป็นวิตามินค่อนข้างครอบจักรวาลเลยเนาะยิ่งแบบเราไปดูใน in detail ของงานวิจัยจะเห็นว่าเขาช่วยได้หลายเรื่องมากๆ วันนี้เราจะมียกตัวอย่างยี่ห้อของต่างประเทศที่น่าสนใจด้วยเผื่อเป็นการแอบป้ายยานิดๆเผื่อใครที่สนใจจะได้ไปซื้อกิน วิตามิน B เนี่ยช่วยได้ครอบจักรวาลเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นเหนื่อยล้านอนไม่หลับไมเกรนเรื่องผิวหนังรวมถึงคนที่อ้วนเองเนี่ยบางทีก็เกิดจากการขาดวิตามิน B บ้านเราเนี่ยก็มักจะอยู่ในรูปแบบของ B รวม แต่ว่าถ้าต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะเป็นวิตามิน B แบบแยกออกมาเลย ซึ่ง Active Form ของวิตามิน B หลายๆตัวเนี่ยเราเองก็ใช้ไม่ได้เนาะวันนี้ก็ชวนป่านมาคุยเรื่องวิตามิน B กัน ถ้าวิตามิน B boost energy ลดการเหนื่อยล้าเนี่ยต้องเป็น B ตัวไหน
วิตามิน B เนี่ยแทบจะทุกตัวเลยเกี่ยวข้องกับกระบวนการใช้พลังงานของเซลล์ B1 B2 B3 เนี่ยสำคัญต่อการสร้างพลังงานในเซลล์ที่เราเรียกว่า ATP B5 เนี่ยก็ใช้ในการสร้างโคเอนไซม์ A ที่สำคัญต่อการเอากรดไขมันมาใช้ และ B6 ก็สำคัญต่อการเผาผลาญกรดอะมิโน แล้วก็ในเรื่องของสารสื่อประสาทต่างๆ แต่ที่อ่อนเพลียเลยถ้าขาดเนี่ย2ตัวคือ B9 ก็คือโฟเลตแล้วก็ B12 ก็อย่างโฟเลตเนี่ยเขาใช้ในเรื่องของการสร้างเม็ดเลือดแดง ถ้าเราขาดเนี่ยเม็ดเลือดแดงเราก็จะน้อยลง แล้วก็จะมีขนาดใหญ่ผิดปกติเกิดเป็นแบบโลหิตจาง แล้วก็ทำให้เราเนี่ยได้รับออกซิเจนที่ไม่เพียงพอ ก็จะเกิดอาการอ่อนเพลียเหนื่อยง่ายหายใจลำบาก แล้วก็แบบหัวใจเต้นเร็ว การศึกษาในคนที่เป็นโลหิตจางหรือว่าโรคทาลัสซีเมียเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดสมมติว่าเขาได้โฟเลตไปเนี่ยอาการเหล่านี้อ่อนเพลียต่างๆเนี่ยก็จะดีขึ้น อีกตัวหนึ่งก็คือ B12 ที่พูดไป ตัวนี้มีความสำคัญในเรื่องของการสร้างเม็ดเลือดแดงเหมือนกันเลย ถ้าขาดเนี่ยก็จะทำให้เม็ดเลือดแดงผิดปกติ แล้วก็ยังมีผลในเรื่องของการใช้พวกกรดอะมิโนแล้วก็ไขมันด้วย ดังนั้นเนี่ยการเสริมวิตามิน B ในคนที่ขาดย้ำว่าในคนที่ขาดช่วยให้อาการอ่อนเพลียดีขึ้นได้ แต่ว่าในคนปกติเนี่ยถ้าเกิดเราไปเสริมวิตามิน B โดสสูงๆขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ทำให้เรารู้สึกแบบดีดอะไรขึ้นมาได้
แปลว่าต้องขาดถึงจะควรเสริมจริงๆต้องไปตรวจเลือดก่อนถูกไหม
ใช่
แล้วยี่ห้อไหนที่แบบช่วยเรื่อง Boost Energy
จริงๆแล้วมีวิตามิน B หลายๆแบรนด์ที่เขาออกมาพูดในเรื่องของว่าการ boost energy ได้ เพราะว่าเขามีการทำการศึกษานะ แต่ว่าถ้าไปดูสูตรจริงๆแล้วอะเขาไม่ได้มีแค่วิตามิน B
มีวิตามินอื่นด้วย
ใช่ มีวิตามินอื่นเสริมเข้ามาด้วยนะคะอย่างอันแรกเลยที่ทุกคนน่าจะรู้จักก็คือบิรอคาตัวนี้นอกจากมีวิตามิน B แล้วเขามีวิตามิน C เนาะเป็นพวกสารต้านอนุมูลอิสระ มันก็จะช่วยปกป้องเซลล์ของระบบประสาทต่างๆ แล้วก็ยังมีพวกกลุ่มแร่ธาตุzinc แคลเซียมแมกนีเซียมนะกลุ่มนี้เนี่ยก็มีความสำคัญเหมือนกันกับระบบประสาท เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยมีการนำสูตรเนี้ยมาทำการศึกษานะในอาสาสมัครที่เป็นคนวัยทำงานเนี่ยแหละเขาก็พบว่าอาสาสมัครเนี่ยมีความเครียดลดลง แล้วก็มีการประมวลผลของสมองเนี่ยที่ดีขึ้นด้วย
ดูจากสูตรแล้วดูเหมาะกับวัยทำงานเนาะที่เครียดจากการทำงานต้องการ boost energy
พี่หมอมีในใจไหมคะ
ที่เห็นแบบเด่นๆหน่อยก็สวิเซ่ไหมสวิเซ่เขาจะแยกออกเลยว่าเป็น men แล้วก็ women เป็นวิตามิน B รวมที่รวมวิตามินและแร่ธาตุอื่นด้วยแต่ถ้าเกิดเราลงไปดูที่สูตรแล้วแบบ compare กันระหว่างสูตรชายกับหญิงจริงเขาก็ทำให้เหมาะกับชายหญิงจริงๆนะเพราะว่าผู้ชายเนี่ยก็จะเน้นไปที่พวก saw palmetto ไหมที่ช่วยเกี่ยวกับเรื่องต่อมลูกหมากมี zinc อาจจะเสริม muscle อาจจะช่วยพวกเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพท่านชายในขณะที่ผู้หญิงเนี่ยก็จะมีแคลเซียมมีไบโอตินมาเยอะเพราะว่าผู้หญิงเองถ้าเป็นวัยแบบ40 30ขึ้นไปอะไรเงี้ยก็อาจจะเริ่มมีภาวะกระดูกเนาะแคลเซียมเข้ามาเสริมแล้วก็ตัวแอสวากานดาอันนี้ก็จะเป็นตัว balance ฮอร์โมนผู้หญิงพี่ก็มองว่าเป็นสูตรที่ค่อนข้างจะ
ฮอร์โมน
complete เหมาะกับแต่ละเพศอยู่
ซึ่งทั้งสองสูตรนี้ของสวิเซ่เนี่ยก็มีวิจัยด้วย อย่างในของผู้ชายเนี่ยเขาก็บอกว่ามีความตื่นตัวมากขึ้น หมายถึงแบบ alertness นะไม่ใช่ตื่นตัวตรงนั้น <laughs> ไม่ใช่ แล้วก็มีความกระฉับกระเฉงในการทำกิจกรรมต่างๆได้ดีขึ้น ส่วนสูตรของผู้หญิงเนี่ยเขาก็บอกว่าสามารถช่วยลดความเครียดได้ แล้วก็ช่วยลดความอ่อนล้าด้านจิตใจเขาได้ด้วย
ด้านจิตใจด้วย
ด้านจิตใจ mental fatigue
คำนี้เลิศซื้อคำนี้ฝั่ง Energy Drink เนี่ยก็เห็นวิตามิน B รวมอยู่หลายตัวเหมือนกันปั่นมีแนะนำไหม
เพิ่งมีการศึกษาเมื่อไม่นานมานี้เองนะเป็นของต่างประเทศนะคะ ตัวนี้เนี่ยมี B2 B7 แล้วก็พวกทอรีนคาเฟอีนจินเซ็งเราก็จะเห็นว่าสารที่เสริมเข้ามาเนี่ย
เออ
มันเป็นตัวที่ช่วยให้เราตื่นตัว
อยู่แล้ว
อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผลการทดสอบก็คือจะช่วยให้เขาตื่นตัวขึ้นกระปรี้กระเปร่าขึ้น แล้วก็ลดความเหนื่อยล้าอะไรเงี้ยได้ นอกจากความเหนื่อยล้าทางจิตใจทางสมองแล้วกล้ามเนื้อก็เคยมีการศึกษาเหมือนกันนะคะมันจะมีสูตรหนึ่งที่เขามีวิตามิน
อืม อืม
B1 B2 B6 B12 ร่วมกับทอรีน อินโนซิทอล และแคลเซียมเขาพบว่าช่วยลดความเหนื่อยล้าเวลาเราออกกำลังกายได้ แล้วก็ช่วยแบบเพิ่มความฟิตได้
อันนี้เหมาะกับนักกีฬาเหรอ
ใช่นักกีฬาหรือว่าคนที่ออกกำลังกายอาจจะแบบวิ่งมาราธอนหรืออะไรอย่างเงี้ย
สูตรในบ้านเราที่พี่เห็นว่าโอเคก็จะมี Dr. Choice มี CEO Factory ของ CEO Factory เนี่ยนอกจากจะใส่วิตามิน B รวมมาแล้วนะเขาก็จะมีโคลีนอิโนซิทอลมาด้วยนะที่เข้ามาช่วยเกี่ยวกับเรื่องระบบประสาทและก็สมองก็คือสูตรนี้
ใช่
Boost Energy ช่วยเรื่องประสาทและสมองนะนี่วัยทำงานก็น่าจะโอเค Dr. Choice เนี่ยเป็นสูตรวิตามิน B รวมกับที่พี่ชอบตัวหนึ่งก็คือวิตามิน D3 เพราะฉะนั้นอันนี้มองในมุมของแบบคนสูงอายุเลยอะคนที่นอกจากจะต้องการวิตามิน B เพื่อมา Boost Energy แล้วนะยังเป็นคนที่อยากได้เรื่องภูมิคุ้มกัน อาหารเสริมลดน้ำหนักเนี่ยก็ผสมวิตามิน B ช่วยได้จริงปะ
ก็เมื่อกี้อย่างที่เราพูดกันเรื่องว่าการใช้พลังงานของเซลล์เนี่ยวิตามิน B เนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นถ้าเราขาดวิตามิน B ระบบการเผาผลาญในร่างกายของเราเนี่ยก็จะผิดปกติได้ ถ้าเราดูจากการศึกษาค่ะในการเสริมวิตามิน B1 B2 แล้วก็ B6 เนี่ยเขาพบว่าในคนที่ขาดนะถ้าเราเสริมแล้วให้เพียงพอเนี่ยจะช่วยลดความเสี่ยงของโรคอ้วน แล้วก็ลดการเกิดโรคหัวใจได้ หรืออีกการศึกษาหนึ่งการเสริม B12 แล้วก็โฟเลตตัวนี้ก็ช่วยลดภาวะดื้ออินซูลิน แล้วก็ลดความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดหัวใจ แต่ณปัจจุบันยังไม่มีหลักฐานยืนยันนะว่าการเสริมวิตามินเนี่ยจะช่วยลดน้ำหนักหรือว่าช่วยลดไขมันได้
ถ้าแปลจากการวิจัยหมายความว่าคนที่อ้วนแล้วถ้าไปเช็คเลือดขาดวิตามิน B แปลว่ามาเสริมวิตามิน B เนี่ยอาจจะช่วยลดความเสี่ยงเรื่องโรคอ้วนได้ยังไม่มีหลักฐานเชิงประจักษ์ประมาณนั้นแต่ถ้าคุณไม่ได้ขาดคุณกินไปก็ไม่ได้ผลถูกปะ
ถูกต้อง อย่างตัวอย่าง Macmore Beta Pro ตัวนี้ก็เป็นตัวลดน้ำหนักที่มี B1 B3 B5 แต่ว่าจริงๆแล้วสารสำคัญที่เขาคาดหวังจะให้เห็นผลจริงๆอ่ะมันคือสารสกัด African Mango Seed แล้วก็ไหนจะมีแร่ธาตุอื่นๆ zinc โครเมียมอะไรอย่างเงี้ยที่ไปกระตุ้นการเผาผลาญของร่างกาย เพราะฉะนั้นผลที่ได้เนี่ยมันก็จะเป็นผลของรวมๆมากกว่า หรืออย่างของ เป็น Apple Cider Vinegar ตัวนี้ก็มีวิตามิน B ใส่เข้ามา แล้วก็สารอาหารอะไรอีกเพียบเลย แต่ใส่ไม่เยอะ
<laughs>
มีแบบครบทุกกลไกเลยแต่ว่านิดเดียว
นิดนึง อาหารเสริมลดน้ำหนักมันใส่น้อยไม่ได้เพราะไม่เห็นผล
<laughs>
มันต้องใส่ให้ถึงอะทุกกลไกมันถึงจะได้ effective dose ไม่ว่าจะเป็น break burn block อะไรต่างๆมันต้องถึง อีกอาการหนึ่งที่คนมักจะเป็นบ่อยแล้วคิดว่าน่าจะเกิดจากการขาดวิตามิน B ก็คือชาตามปลายมือปลายเท้ามันเกี่ยวไหม
อันนี้สัญญาณชัดเลยว่าขาดวิตามิน B อย่างถ้าสมมติว่าเราชาแล้วแบบรู้สึกเป็นปื้นๆหนาๆหรือว่ามีอาการแบบปวดๆเสียวๆ อันนี้เป็นลักษณะของแบบการขาดวิตามิน B1 หรือว่าถ้ามีการชาร่วมกับกล้ามเนื้อเกร็งอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องของการประสานงานของกับกล้ามเนื้อเนี่ยที่ผิดปกติเนี่ยอันเนี้ยก็อาจจะเป็น B5 หรือถ้าเกิดสมมติว่ามีอาการชาในคนที่มีภาวะเบาหวานอยู่แล้ว แบบนี้ตัวที่จะช่วยได้ก็คือวิตามิน B6 อันนี้เขามีรายงานว่ามีประสิทธิภาพในการป้องกันภาวะนี้ได้ อีกตัวหนึ่งเลยที่สำคัญมากก็คือ B12 ตัวนี้ก็คือจะมีเรื่องของอาการชาร่วมกับปัญหาเรื่องของความจำหรือว่าการนอนหลับอารมณ์ต่างๆด้วยถ้าอย่าง B12 เนี่ยจริงๆจะมี2รูปที่เราเห็นกันนะคะรูปหนึ่งที่อยู่ในอาหารเสริมเนี่ยเขาจะเรียกว่าไซยาโนโคบาลามินตัวนี้ก็จะถูกแล้วก็ผลิตง่ายแต่ถ้าอีกรูปหนึ่งเมทิลโคบาลามินตัวนี้ก็จะเป็นรูปยาที่เป็นรูปออกฤทธิ์แล้วก็ดูดซึมได้ดีกว่า
ส่วนใหญ่คนที่ขาดเยอะคือผู้สูงอายุถูกปะ
ใช่เพราะว่าผู้สูงอายุเนี่ยจะดูดซึม B12 ได้น้อยแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือคนที่ไม่กินเนื้อสัตว์คนวีแกน
วีแกน
หรือว่าในคนที่เป็นโรคต่างๆหรือว่ากินยาบางอย่างก็อาจจะมีผล
คืออาการชาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นที่อยู่ดีๆเราจะมาหยิบอาหารเสริมกินเองอะคิดว่ายังไงซะก็ต้องหาคุณหมอตรวจดีกว่า อาการยอดฮิตเช่นกันปวดไมเกรนเกี่ยวกับวิตามินบีปะ
มีส่วนนะคะตอนนี้เนี่ยเขามีงานวิจัยว่าวิตามิน B2 สามารถช่วยลดความรุนแรงแล้วก็ลดความถี่ของการเกิดไมเกรนได้
ดังนั้นไม่ใช่ B อะไรก็ได้ไมเกรนต้อง B2 ถูกปะ
ใช่ค่ะเพราะว่าตัว B2 เนี่ยจะมีบทบาทสำคัญในการสร้างพลังงานของสมองซึ่งณปัจจุบันเนี่ยเขามี guideline แล้วนะว่าส่งเสริมให้ใช้วิตามิน B2 เนี่ยในการป้องกันไมเกรนโดยให้วิตามิน B2 เนี่ยในขนาด 200-400 มิลลิกรัมและก็ไม่ใช่วิตามิน B2 อย่างเดียวมีร่วมกับโคเอนไซม์ Q10 100-300 มิลลิกรัมและก็แมกนีเซียมซิเตรต 100-400 มิลลิกรัมนะคะก็จะช่วยป้องกันภาวะไมเกรนได้
วิตามิน B แก้ปวดไมเกรนคือ B2 นะแล้วไม่ใช่ B2 อย่างเดียวอย่างที่ป่านบอกมันต้องรวมโคเอนไซม์ Q10 และแมกนีเซียมแต่เราจะเห็นว่า วิตามิน B รวมลดปวดไมเกรนอะไรอย่างเงี้ยหรือวิตามิน B2 ลดปวดไมเกรนยังมีขายเยอะอยู่นะทุกคนคนเป็นไมเกรนถ้าเขาจะเสริมไอ้วิตามินสูตรที่ว่าเนี่ยมียี่ห้อไหนยกตัวอย่างบ้างไหม
ตัวอย่างดีๆมีแต่อาจจะอยู่ต่างประเทศ
<laughs> หรอ
อย่างตัวนี้ชื่อแบบตรงมากไมกราพลัสก็มี3ตัวเลยแล้วก็จะมีสารสกัดจากขิงซึ่งอันนี้มีรายงานเหมือนกันว่าสามารถช่วยลดไมเกรนได้แล้วก็ตัวเมล็ดฟักทองอันนี้ก็จะมีแมกนีเซียมในปริมาณสูงก็ช่วยได้เหมือนกันอีกตัวหนึ่งชื่อเมโดทริเกรนตัวนี้ก็ชื่อสื่ออยู่แล้วนะคะก็มีสาร3ตัวนี้เลยแล้วก็ในสัดส่วนที่เขาแนะนำด้วย
มาที่เรื่องที่หลายคนรอคอยน่าจะเป็นเรื่องผิว
เรื่องผิวแน่นอนวิตามิน B3 ก็จะโดดเด่นนะคะก็คือไนอาซินามายหรือว่านิโคตินามาย
ถ้าในสกินแคร์เนี่ยกลไกเกี่ยวกับเรื่องเม็ดสีก็คือเขายับยั้งการส่งผ่านเม็ดสีขึ้นด้านบนใช่ไหมแต่ถ้าเกิดในอาหารเสริมมันคือกลไกอะไร
ในอาหารเสริมก็คือหลักๆเนี่ยเขาจะเป็นสารตั้งต้นของ NAD NAD ซึ่งเขาก็จะมีความสำคัญในการเผาผลาญเพื่อสร้างพลังงานในเซลล์เหมือนกันต้านอนุมูลอิสระลดการอักเสบเสริมเกราะป้องกันผิวลดริ้วรอยแล้วก็แน่นอนลดการสะสมของเม็ดสีได้
เพิ่งเห็นข่าวเกี่ยวกับเรื่อง overdose ของตัววิตามิน B3 ซึ่งมันหมิ่นเหม่กับตัววิตามิน B3 ที่หลายๆคนกินอยู่มากอะป่านเล่าหน่อย
ก็คือณปัจจุบันเนี่ยค่ะ USFDA เนอะเขากำหนดให้ว่าเราไม่ควรจะได้รับเกิน 35 มิลลิกรัมต่อวัน เพราะว่าถ้าเราได้มากเกินไปเนี่ยมันจะถูกเปลี่ยนแปลงในร่างกายเนาะเราได้สารตัวหนึ่งที่จะไปทำให้เกิดเส้นเลือดอักเสบแล้วจะทำให้เกิดเสี่ยงกับสโตรกหรือว่าหัวใจตีบได้ และจากการสำรวจย้อนหลังนะเขาก็พบว่าเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคด้วย
ประเด็นที่พูดเรื่องนี้ก็คืออยากให้ระวัง เพราะในอาหารเสริมวิตามินบ้านเราหลายยี่ห้อเนี่ยมักจะใส่วิตามิน B3 มาถึงขนาดแบบ 20 มิลลิกรัม แล้วคิดดูว่าถ้าเรากิน 2 ยี่ห้อชนกัน วิตามินผิวเหมือนกัน แล้วคนอ่านฉลากไม่เป็นอะได้รับไนซินาไมด์เกินแล้วนะ อันนี้ต้องระวัง วิตามิน B เรื่องผิวมีอีกไหม
มี B5 Pantothenic acid มันสำคัญต่อการสร้างไขมันในผิวแล้วก็กระบวนการผลัดเซลล์ของผิวด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าเราขาดเนี่ยเราก็จะมีปัญหาในเรื่องของผิวแห้งผิวลอก หรือว่าเป็นขุยเป็นสะเก็ดได้ แต่ในการศึกษามีการใช้ B5 เพื่อในการรักษาสิวแล้วได้ผลด้วยนะทำให้สิวลดน้อยลง
บ้านเราไม่ค่อยเจอเนาะสูตร B5 รักษาสิวส่วนใหญ่เจอซิงค์
มีอยู่บ้าง
มี B3 B5 แล้วก็ B อะไรอีก
B7 เนี่ย B7 เรารู้อยู่แล้วผิวผมเล็บนั่นก็คือไบโอตินตัวนี้ก็คล้ายๆกันก็คือเขาจะช่วยในการกระบวนการสร้างไขมันที่ผิวนะคะทำให้ปราการผิวเนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้น
ไบโอติน
ถ้าเกิดสมมติว่าเราขาดเนี่ยอาการพวกผิวหนังอักเสบหรือว่าผิวลอกอะไรเงี้ยก็จะสังเกตชัดเลย ถ้าเกิดในคนที่ขาดเสริมไบโอตินปุ๊บอาการพวกนี้หายเลย
ยี่ห้อไหนน่าสน
มียี่ห้อนี้น่าสน มีครบเลย 357 มีพวกวิตามินซี ซิงค์เข้ามาเสริมด้วยก็ได้ทั้งเรื่องผิวเรื่องภูมิต่างๆ แต่ว่าดันเป็น gummy
เพราะ
เพราะว่าในกระบวนการผลิตเนี่ยเขามีความร้อนเนาะมันก็จะทำให้พวกวิตามินต่างๆเนี่ยเสื่อมสลายได้
ของไทยมีอีกปะ
มีของ Sweet Inner by Dr. Fine ตัวนี้เป็นเพื่อผิวผมเล็บเลย มี 1 3 5 7 แล้วก็จะมีพวกกรดอะมิโนนะคะ แต่ก็ต้องแอบดูนิดนึง วิตามิน B3 เขามีถึง 25 มิลลิกรัมอ่ะก็จะต้องระวังหน่อย
ถ้าจะกินคู่กับ B ยี่ห้ออื่น
อีกตัวหนึ่งก็จะมี Veneta Acno 9 ตัวนี้ก็คือเรื่องสิวเลย มีทั้ง B3 แล้วก็ B5 ร่วมกับ zinc แล้วก็สารสำคัญอื่นๆ ในเรื่องของการลดสิว ลดรอยสิว แล้วก็เสริมเกราะป้องกันผิวให้แข็งแรงขึ้น
ป่านเคยเห็นยี่ห้อหนึ่งของญี่ปุ่นป่ะDSC เขาจะเป็นวิตามิน B รวมเนาะที่ใส่ B มาหลายตัว แต่หนึ่งในนั้นจะมี B12 ด้วย คราวนี้ที่หน้าซองของเขามันจะมีรูปผู้หญิงส่องกระจกที่อาจจะสื่อทำให้เข้าใจว่าอันนี้มันลดสิวได้ เราจะเห็นหลายคนขายในอินเทอร์เน็ตอะว่าแบบมันเป็นสูตรที่ช่วยลดสิวได้ แต่มันมีรายงานว่าวิตามิน B12 เนี่ยไปกระตุ้น C. acne ซึ่ง C. acne ก็คือตัวเชื้อสิวนะเพราะฉะนั้นสูตรเนี้ยมันก็จะมีความย้อนแย้งว่าวิตามินลดสิวแต่ดันใส่ตัวที่กระตุ้นทำให้เกิดสิวมาได้
เชื้อสิว
ดังนั้นใครที่กินวิตามิน B อยู่แล้วมี B12 อยู่ในนั้นเราสิวไม่หายสักทีอะต้องสังเกตตัวเองนะคะว่าหนึ่งในนั้นมีวิตามิน B12 อยู่ด้วยไหม วิตามิน B ช่วยหลับ
2B B6 กับ B12 ตัว B6 เนี่ยสำคัญต่อการสังเคราะห์สารสื่อประสาท นอร์อีพิเนฟริน โดปามีน แล้วก็เซโรโทนิน ซึ่งมันก็จะส่งผลในเรื่องของอารมณ์สมาธิพฤติกรรม รวมถึงการนอนหลับด้วย แต่จากการศึกษาการเสริมวิตามิน B6 เดี่ยวๆ ไม่ได้ผล จะต้องเสริมด้วย polyglutamic acid ซึ่งเป็นสารตั้งต้นที่สามารถถูกเปลี่ยนเป็น GABA ในร่างกายของเราได้ ก็จะช่วยให้หลับได้ดีขึ้น อีกตัวหนึ่งก็คือ B12 ตัวนี้เขาจะออกฤทธิ์ตรงกว่าตรงที่ต่อมไพเนียลเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้มีการหลั่งเมลาโทนินที่เร็วขึ้น เพราะฉะนั้นก็จะช่วยปรับ circadian rhythm
อืม
แล้วก็จะทำให้เราหลับง่ายๆขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่าขาดวิตามิน B12 เนี่ยก็จะส่งผลในเรื่องของการนอนแน่ๆแต่ในคนสุขภาพดีปกติที่ไม่ได้ขาดนะคะ การเสริมวิตามิน B เดี่ยวๆเนี่ยไม่ได้ช่วยนะในเรื่องของการนอนหลับเพราะฉะนั้นเนี่ยในสูตรเนี่ยมันต้องมีเสริมเข้าไปก็คือแมกนีเซียมโฟเลตหรือว่าเมลาโทนินเลย
อืม
ส่วนน่าสนใจต่างประเทศนะก็มีหลายตัวนะแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็น gummy คือว่าต่างประเทศอ่ะเขาฮิตจริงๆนะวิตามิน gummy เนี่ยเขาชอบมากอะอย่างของตัวนี้เป็น
อืม
NV เขียวตัวนี้ก็จะมีวิตามิน
สอง
B ทั้ง 6 แล้วก็ 12 แล้วก็จะมีวิตามิน D แล้วก็แมกนีเซียมด้วย ซึ่งความน่าสนใจคือตัวนี้ไม่มีเมลาโทนินเลย เพราะว่าเมลาโทนินเนี่ยบ้านเราเอามาทำไม่ได้
แต่ดันเป็น
เป็น gummy อีกตัวหนึ่ง gummy เหมือนกันของฟูเอเล่ตัวนี้ก็จะมี
อืม
B6 B12 แล้วก็จะมีพวกสารสกัดธรรมชาติอย่าง lemon balm แล้วก็ ashwagandha ตัวนี้ก็จะช่วยผ่อนคลาย
มีสูตรแปลกบ้างไหม
อันนี้บ้านเรา
<laughs> Thailand only
ก็มีบางสูตรที่บอกว่าช่วยให้นอนหลับ แต่มีการใส่ B1 B2 เข้ามา ซึ่ง B1 B2 เนี่ยเราพูดไปแต่แรกแล้วในเรื่องของ
Boost Energy
Boost Energy อะไรอย่างเงี้ยใส่เข้ามาในสูตรอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่
ทำไมเขาใส่เข้ามาเนอะมันสูตรช่วยหลับมันไม่ควรมา boost energy แล้วไงเพราะงั้นก็จะย้อนแย้งกันเองวันนี้คิดว่าหลายคนน่าจะได้ไอเดียเนอะในการที่เลือกอาหารเสริมหรือว่าเจ้าของแบรนด์ก็น่าจะได้ไอเดียในการที่นำไปผลิตอาหารเสริมรวมถึงข้อห้ามต่างๆด้วยที่ไม่ควรที่จะทำนะคะใครที่อยากเรียนพื้นฐานความรู้การผลิตอาหารเสริมมีคอร์สให้แล้วนะคะสามารถเรียนได้ add ไลน์ได้ค่ะที่ GURUCHECK Academy นะคะหรือว่าคนที่สนใจนะคะอยากจะเข้าไปอัปเดตเทรนด์อาหารเสริมสกินแคร์เทรนด์งานวิจัยต่างๆจอยกลุ่มลับอัปเดตของเรากลุ่มนี้ได้ฟรีเลยนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆคลิปหน้าอยากให้เราสองคนมาพูดเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับอาหารเสริมหรือสกินแคร์ก็อย่าลืมคอมเมนต์มอยมานะคะสำหรับวันนี้เราสองคนไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ